สวัสดีจ้า มาค่ะ มาแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าเช้านี้ ใส่เห็ดนำเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ใบแมงลักด้วยจ้า เริ่มทำเลยจ้าพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งค่ะ เครื่องแกงก็จะมีหอมแดงกับพริกค่ะ หม้อเดือดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า นี่ค่ะพี่น้องน้ำปลาร้า ผงนัวค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อย แป้งข้าวเหนียวจ้ะ แป้งข้าวเหนียว ใส่มันเหนียวๆข้นๆค่ะพี่น้อง ใส่ผักลงไปจ้ะพี่น้อง เสร็จสิ้นแล้วจ้าพี่น้อง มากินกันค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้ามา แซ่บๆกับสาวสาค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาค่ะ เทออกถ้วยแล้วค่ะพี่น้องจ้า มันแนมบ่เห็นค่ะพี่น้อง มามา แกงหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้สดมา เขาสาวๆกับสาวสาค่ะ มาเด้อจ้ะ เสียงเครื่องล้างจานเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนตกค่ะ ข้างนอก แกงใส่เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้ง บ่ใส่แว่นก็บ่เห็นหุงเลยจ้ะพี่น้องค่ะนะอากาศครึ้มครึ้ม ถ้าแดดโอเคจ้ะ ถอดแว่นกินเลยค่ะ มาเด้อ สดแซ่บๆกับสาวจ๋า แซ่บอีหลีค่ะ แกงหน่อไม้สด หน่อไม้สด สดใสเฮ็ดหน่อไม้ดองนำเด้อค่ะพี่น้อง บ่ค่อยมีดอกค่ะ หน่อไม้ปีนี้ หน่อไม้ปีใดหน่อยแกงแซ่บๆเด้อพี่น้อง ปีกายหลายคัก กินจนบ่อยากปีนี้ หากินยากค่ะ แซ่บ กรอบ ใส่ใบแมงลักนำจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน ผ่านบ่ค่ะ สาวๆกินข้าวซ้อนจ้ะพี่น้อง ค่อยๆกินเนาะค่ะเนาะ แซ่บแฮง แกงบ่หลายค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้นี่แกงกินเทื่อเดียวเด้อจ้ะ อย่าแกงกินหลายเทื่อค่ะ บ่แม่นแกงส้มค่ะ แกงส้มนี่อุ่นได้กินได้แฮงอุ่นแฮงแซ่บเด้อค่ะ พี่น้อง แกงส้ม ทั้งกินทั้งเว้าค่ะพี่น้อง คลิปเนี่ย เอาละค่ะพี่น้อง สาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อ ฝากติดตามแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง อากาศครึ้มๆ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ ครึ้มมืดๆ เลยค่ะพี่น้องจ๋า